ใครที่สนใจเติมเกม eFootball ครับเพจที่ถูกต้องถูกกฎหมายมีประกันสินค้า 100% ครับเติมง่ายเติมไวครับ
มีโปรโมชั่นใหม่ๆครับเพจแมงปอเนี่ยเจ้าของเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมายืนยันแพ็คละกันนะฮะที่จะมาในซีซั่น4นี้ฮะจะมีอะไรมาแจกฟรีกันบ้างมีอะไรอัปเดตมาใหม่กันบ้างครับในซีซั่น4เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยละฮะที่จะมาก็เวอร์ชั่นใหม่ครับ 3.3.0 นะฮะแล้วก็ซีซั่น4เนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้วแหละฮะนี่ก็จะอัปเดตภายในวันนี้แหละฮะดูฮะเพื่อนๆนี่ก็เวลาวันนี้อาจจะคาดเคลื่อนนิดนึงนะฮะเพราะว่าน่าจะมีคนเข้าเกมเยอะแล้วมันน่าจะหลุดบ้างครับนี่ฮะซีซั่น4ก็หน้าตาเกมก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ที่สำคัญครับจะมีการอัปเดตเวอร์ชันอัปเดตไซส์นะฮะก็อย่าลืมนะฮะเพื่อนๆเก็บพื้นที่ไว้อัปเดตกันด้วยนะครับนี่ฮะก็จะประมาณนี้ครับอัปเดตเวอร์ชันนี้นี่ก็จะประมาณสัก500 600 เมกะไบต์ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ New Campaign ครับอันนี้ก็จะเป็นซีซั่น4นะฮะแคมเปญใหม่ๆก็แจก เทรนเนอร์แจก EP แจก พวก GP กันเยอะมากเลยครับนี่ฮะแล้วก็แคมเปญของลิโอเนลเมสซี่น่าจะมาอีกแล้วล่ะฮะเดี๋ยวรอกันดูว่าจะยืนยันเป็นแบบไหนครับส่วน Player of the Week ครับก็เกมเนี่ยปล่อยภาพหลุดออกมาแล้วครับนี่ก็น่าจะเป็นเฟรันโตเรสครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับนี่ฮะอาจจะแจกฟรี1คนครับเป็น Player Booster นะใครก็ได้นะฮะบอกเลยครับหาตัวแจมๆมาแจกแล้วกันนะหวังว่าน้องๆเนี่ยน่าจะชอบกันนะฮะนี่ฮะถ้าไม่แจกนะ New Premium Pack อันนี้ก็จะมีพวกนักเตะพรีเมียมน่าจะมาใหม่ๆกันเลยฮะนี่ฮะแพ็ค99เนี่ยอาจจะหมดเวลาครับแล้วก็มีแพ็คใหม่มาเนี่ยโอ้โหอยากให้มีตัวแจมๆมาเหลือเกินครับแพ็คไหนก็ได้ขอแจมๆครับเป็นแพ็คทีมชาติหรือว่าเป็นแพ็คของ สโมสรอย่างนี้ก็น่าสนใจนะครับอยากให้ทีมชาติไหนหรือว่าสโมสรไหนมาครับลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะหรือว่าจะเป็นโปรตุเกสหรือว่าโครเอเชียก็น่าสนใจนะฮะ นี่ฮะโอ้โหก็เป็นแพ็คที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยแหละครับแล้วก็พวกนักเตะที่ชอบมาในวันจันทร์มาผสมผสานแบบนี้น่าจะกลับมาให้เปิดกันอีกนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าจะมาในช่วงไหนนะครับแล้วก็พวกโค้ชเนี่ยอาจจะมีแจกนี่ฮะอาจจะมีแจกหรือว่าอาจจะต้องซื้อ 1,500 ทองนะฮะนี่ประมาณนี้ Manager Pack อะไรพวกนี้นะครับโอ้โหถ้ามานี้บอกได้เลยว่าน่าจะเดือดเดือดกันเลยแหละฮะแล้วก็พวกนักเตะที่มาวันจันทร์บ่อยๆครับนี่ฮะอาจจะมาเป็นแพ็คๆแบบนี้ให้ดูกันอีกก็ได้นะฮะน่าจะห่างหายไปนานนะน่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะประมาณนี้นะฮะก็เป็นแพ็คที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวเลยฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนลิเวอร์พูลแมนยูอะไรพวกนี้ครับบาซ่าก็ไม่ธรรมดาแล้วน่าสนใจครับ แล้วก็ upcoming season 4 Epic นะฮะพวกนักเตะ Epic ที่มาใหม่ในซีซั่นใหม่เนี่ยก็หน้าตาก็ประมาณนี้เลยฮะลองไปไล่กันดูนะครับนี่ฮะพวก AC มิลานลิเวอร์พูลหรือว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกอะไรพวกนี้ครับก็มากันแบบรัวๆยาวๆแน่นอนแหละฮะนี่ฮะการปิดอัปเดตเวอร์ชันก็จะใช้เวลาประมาณนี้ครับแต่ว่าปิดแล้วเนี่ยแจกพอเปิดแล้วเนี่ยน่าจะแจกน่าจะมีอะไรแจกนะน่าจะเป็นเทรนด์หรือว่าไงก็พวกบรูโน่อะไรแบบนี้แหมมาแล้วก็ปิดทั้งทีครับแจกอัปเดตให้เด็กๆกันหน่อยครับนี่ฮะแล้วก็การจัดแผนแบบนี่ฮะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าตาไปนะครับแล้วก็ตัว Match Pass ตรงนี้ครับก็น่าจะมาใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆใครที่อยากได้นักเตะ5ดาวแลกฟรีก็อย่าลืมเข้ามาเล่นให้ครบกันด้วยนะครับแล้วก็พวก eFootball Point Shop ครับตรงนี้ครับอย่าลืมครับใครที่อยากได้ก็ลองมาเปิดกันดูนะฮะน่าจะมีอะไรมาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะกิจกรรมน่าจะแจก Epic ฟรีๆ1คน3คนนี้ไปลุ้นกันเอานะฮะว่าอยากได้คนไหนและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ